แล้วเปลี่ยนใจขึ้นภูมาอีกก็ได้นะมาได้
ไปขอข้างบนแล้วก็ได้
ไปขอข้างบนได้
ขอก็บอกไปขอข้างบนได้
ไปขอข้างบนก็ได้
ไปให้สุดแล้วมาหยุดที่
แล้วก็ใครที่จะเปลี่ยนใจไม่ขึ้นก็ไปคืนได้คืนเงิน
เนินมรณะ ชันจิ๊บหอย
คืนได้
70 องศานี่ยังมีผู้รอดชีวิต
องศา
<laughs> สวัสดีนะทุกท่านนะครับ
น้าเลยเหรอ
เมื่อกี้เขาก็ถ่ายโค้ดผมไปรอบแล้ว
และเราจะมุ่งหน้าขึ้นสู่ลานสนเรื่อยๆด้วยกัน
เอาจะอยู่ในช่องของมอส
ขอบคุณครับ
บอกช่อง YouTube พี่เขาหน่อย
กี่นาที
หลังจากลงภูกระดึงอะตัดสินใจเลยโอเคเอา
ไป
คิดว่าแน่เหรอ
แน่เหรอ แน่ปะล่ะ ตัดสินใจ
โอ้นี่มันเนินมรณะจริงๆ โอ้โห โอ้โห
พี่นายกขาตัวเองขึ้นอ่ะ
กูบอกแล้วว่าอย่ามาอย่ามา <laughs> เป็นไงล่ะ ฮะ โอ้โหวิวข้างหลัง ไปต่อกัน ยาวๆขออนุญาตปิดฉากไว้เพียงแค่นี้ สุดยอด มัน เป็นเนิน มรณะ ที่ สมบูรณ์แบบหรือไม่ ไป ต่อกัน แต่ใครจะมามันคิดดีๆ
สวยนะ เราจะไปอันนั้นแหละเนี่ย เอามีสลิงนะดึงไปเลย
เป็นไงครับท่านทั้งหลาย
เยี่ยมมาก
โอ้โห
มันยอดเยี่ยมภายใน1 นาที
ดันด้นกันขึ้นมา นี่ฮะ วิวธรรมชาติ ที่อยู่บน
สวยงาม
อยากเห็นต้องเดินมาเอง
ภูเขา โอ้โห
เดินเท่านั้น
นี่ฮะงาม
อยากกินแตงโม คิดถึงแตงโมภูกระดึงกระดึงตึงตึงกระดึงตึงตึง
พูดว่าฮัมยายพร้อมกันนะ ทีมงาน ฮัมยาย
ทำยาย
สู้ตาย
ฮะ
เฮ้ยมันสวยจริงนะ
สวยสวย